ไปจางเจียเจี้ย 5 วัน 4 คืนกัน ถูกมาก 5888 มากับเพื่อนแม่จ้า นั่งท้ายเครื่องไปเลย
โคลงเคลงที่สุด
ถึงแล้วตมช้ามาก ไปถึงก็ไม่รอช้านะคะ เราไปที่แรกกันเลยตึกมหัศจรรย์ 72 แสงสวยมาก แวะ eat แวะ eat เพราะว่ามาถึงก็คือไม่ได้กินอะไรกันเลยเป็นไงสวยไหมล่ะโอ้ นี่ อันนี้หน้าตาดูน่ากินมากแต่ว่า บ่ work อะโอ้โหเฟรนช์ฟรายจ้า เต้าหู้เหม็นบ่แซบเลย อันนี้แม่อยากถ่ายนะฮะ
ถ่าย vlog ของหนูแม่ก็ถ่ายแนวนอน เว้ย
โรงแรมกว้างห้องดีแต่ว่าอาหารเช้าก็ กินไม่ค่อยลงนิดนึง ไม่ชินอะไปกันต่อเช้าวันใหม่ โอ้โห หน้าขาวโบ๊ะสุดๆเลย ไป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  นี่วิวข้างทางภูเขาอวตารเวอร์
ไปขึ้นกระเช้ากันงับ แป๊บเดียวก็ถึงข้างบนแล้ว
และด้วยความที่ไอเราขี้เกียจนะคะ เราไม่เดินหรอกค่ะ เราต่อคิวนี่เลยเสียเงินขึ้นอะไรไม่รู้รถรางมั้งขึ้นไปนั่งทีละคน ฟินฟินชมวิวแบบไม่เหนื่อยไม่ปวดขานะคะโอ้โหถึงแล้วจ้าข้างบนภูเขาเจ็ดดาวนะคะ feel ธรรมชาติมาก แบบคือมันสูงอะขากลับนะคะแล้วก็ประหยัดตังค์เนอะเราก็เดินลงมาก็ค่อนข้างไกลอยู่ไอเราก็ไม่ค่อยออกกำลังกายด้วยสิ แถมวิวค่ะนี่เป็นไง แล้วก็เราก็ถึงเวลานั่งกระเช้ากลับไปกินอาหารเย็นกัน เป็นบุฟเฟ่ต์หมูย่างเกาหลีนะคะ ก็อร่อย ไปกันต่อที่ฟูหลงเจิ้นจ้า ถึงแล้ว สวยนะคุณนาว่าไม่ได้ เป็นไงถ่ายรูปคู่แม่ลูกสาวสาวสองคน น้ำแอบน้อยนิดนึงแต่สวยค่ะ เดินเยอะก็คือหิวน้ำมากแวะซื้อน้ำมันเป็นน้ำเสาวรสนะทุกคน คือมันอร่อยนะ แต่หน้าเราแบบแปลกๆ อาหารเย็นของมันเหมือนเดิมงับ ดูน่ากินเนอะแต่เรากินข้าวกับแม็กกี้ค่ะมันมันไปหน่อย ตัดภาพมาเช้าวันใหม่เลย แล้วก็มาที่อุทยานพื้นบ้านจางเจียเจี้ยนะคะ สวยนะ เป็นแบบเมือง feel โบราณโบราณ คุณแม่เราก็แวะถ่ายรูปทุกที่เลย เก็บหมด คือผ่านตรงไหนก็เอาตรงนั้นน่ะ อันนี้ตอนซื้ออร่อยมากนางขายแบบ10ห่อ500 บาท แต่พอกลับมาคือแข็งเลย ไปต่ออะไรนะ โดมอะไรนะ spoil นะมีถุงมือด้วย เตรียมเข้าเมืองหิมะกันจ้า เปลี่ยนชุดแบบหนาแน่น โอ้โห ข้างในก็คือหนาวมาก มือชาเลย แต่ว่าเราไปเล่นตรงนู้นไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นของโปโอ้ดูสิแม่เราเหมือนแหนมเลยโอ้โห หิมะจ้า วู นี่นะคะหนาวหนาวกันเลย ชอบไหมล่ะดูสิเล่นไม่หยุดเลย มื้อเย็นวันนี้ก็คือดีนะ มีปลาด้วยชอบมาก กินหัวปลาคนเดียวทั้งโต๊ะเลยทุกคนไม่มีใครกินหัวสักคนต้มเห็ด signature แต่ไม่อร่อย เอ๋นั่นมัมมี่หรือเปล่า ไม่ใช่จ้าเขาพามาลงร้านหยกนะคะนะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบลงร้านบ่อยหยกเสร็จก็น้ำชาต่อเลย แต่นี่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เออสาวๆชนชากันนะ สภาพเดซีของเรานะคะ ก็จะมาแบบตื่นปุ๊บไปเลย เดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนไปต่อต่อคิวเข้าเทียนหมิงซานคือคนเยอะมาก กว่าจะได้ขึ้นกระเช้าคือ2 ชั่วโมงอะ แต่มันก็แบบสวยอะคุ้ม ข้างบนอากาศเย็นนะ ไม่โดนไกด์หลอกจ้า แต่ก็ผู้คนมหาศาล วิวสวย โอ้โหภูเขา ด้วยความที่เดินเยอะก็จะหิวกันมาก กินอะไรก็อร่อยไปหมด ฟินๆนะคะ ไส้กรอกค่อนข้างที่จะมันนะคะ ดูจากปากคุณแม่ดิฉันนะคะ มันแบบไม่ต้องทาลิปเลย ขึ้นบันไดเลื่อน 8 ชั้นเพื่อมาเจอสิ่งนี้ ชาแดมถึงแล้วจ้าเทียนหมินซานสวยไหม มื้อเย็นก็ดีขึ้นครับ Day 5วันสุดท้ายเช้านี้ลงร้านยางพาราก็ง่วงนอนมาก นี่เลยใครฟังฟังเลยนี่แอบนอน แล้วก็แวะพิพิธภัณฑ์หินนะคะ มีภาพวาดเยอะแยะมากก็สวยนะ แล้วก็แบบโอ้ง่วงเนาะ
ศิลปะเขาสวยนะจ๊ะ
อันนี้ก็คือกลับแหละไม่ไหวละ ไม่ถ่ายละคลิปหมดแล้วเนี่ย
บ๊ายบายเจอกันทริปหน้า